ตอนนี้เราเราติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ คือ รู้ว่าเป็นประเด็นที่สำคัญและเป็นประเด็นที่ทุกคนสนใจกันอยู่ เรากำลังประสานงานกับสำนักงาน กลต.เพื่อที่จะเข้าใจว่าตอนนี้ ทางสำนักงานได้เริ่มสอบถามไปทางบล.นั้นๆแล้วที่ที่เกี่ยวข้องว่ามีความเกี่ยวข้องในรายบุคคลหรือในรายบริษัทเพิ่มเติม แค่อยากจะบอกว่า เราดูอย่างละเอียดอยู่เรากำลัง ใกล้ชิดกับสถานการณ์นี้นะครับแล้วก็ ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด คือการการสื่อสารจะมีการยกระดับขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทางตลาดหลักทรัพย์ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเพื่อสนับสนุน ตามที่จำเป็นตลอดครับผม
มีได้เริ่มสอบทานหรือว่าตรวจสอบ โบรกเกอร์หรือว่า marketing ที่อาจจะทำหน้าที่ที่แบบไม่ผิดวัตถุประสงค์อะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีเริ่มเจอสักกี่รายแล้วก็เริ่มมีการ จะดำเนินคดีอะไรยังไงหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> ณ วันนี้เข้าใจว่าทางทางสำนักงานกำลังสอบทานหาข้อมูลรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเราก็คง ช่วยสนับสนุนเบื้องหลังกับสำนักงานซะมากกว่านะครับ
ตอนนี้มีเคสที่ตรวจเนี่ยกี่รายกี่บริษัทนะคะแล้วก็
จำนวนเคสที่กำลัง ได้ส่งไปหรือได้กำลังประสานงานอยู่เนี่ยคงคงพูดจำนวนไม่ได้นะครับคือในที่สุดแล้วหลักการของการกำกับดูแลทั้งสองหน่วยงานก็คือว่าเราต้อง ต้องมีหลักฐานชัดเจนก่อน มีการฟ้องร้องก่อนหรือ ให้มันมั่นใจเพราะนั้นเราจะไปเปิดเผยข้อมูลที่ยังไม่ได้สืบสวนสอบสวนได้ครบถ้วนเนี่ยมันก็มันก็ถ้าเราผิดพลาดมันเป็นอะไรที่ที่อันตรายต่อไม่ใช่แค่แค่บริษัทนั้นๆแต่ต่อต่อตลาดทุนของเราโดยรวมเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้อาจจะต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ ด้านการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยคือ เหมือนกันกำลังประสานงานกับทางสำนักงานค่อนข้างเยอะเพราะ ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่ ที่ มีนัยยะสำคัญ ที่มีผลกระทบต่อมูลค่าของธุรกิจนั้นๆได้ ถ้าเราไม่ได้เปิดเผยให้นักลงทุนรับทราบเนี่ยก็จะเป็นอันตราย เพราะนั้นก็กำลังหาขั้นตอนภายใต้กฎเกณฑ์ต่างๆที่จะพยายามผลักดันในการเปิดเผย เรื่องพวกนี้ให้มากขึ้นครับ